เป็นงานฉลองเสาไฟต้นสุดท้ายของ
โตโน่คนไหนพูดเก่งๆอีกคนนึงในวง
เออ ตัวเล็กสุดครับตั้ม
จะให้นั่งคู่โตโน่ข้างหน้าเลยจะได้
ได้ครับก็ตั้มตั้มนั่งเลย
นั่งเลยค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าอยากนั่งข้าง
น้องๆชื่ออะไรกันบ้างนะ
นี่ตั้มครับ
ตั้ม
โอเค
นี่อีก
อีก
นั่งนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
เลยครับ
อ๋อนี่นี่ต้นกำเนิดของวง
เฮ้ยตั้ม
Dust
อย่าไปแย่งเขาสิ
ช่วยกันพูดนะ
เปิดที่พี่ลูกว่าคนเดียวก่อนนะคะ หกห้าสี่สามสองคิว
เอาละค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่ Live at G นะคะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนไฟแบบโดนหน้าอย่างรุนแรงค่ะ อันนี้ป้ายไฟมารอใครคะ
โต
โตโน่ มารอใครนะคะ Tono ไปเจอกันเลยดีกว่า Tono and The Dust
ครับโอ้วันนี้นี่เรียกว่าแฟนคลับแน่นโอ้โหแสบตามากเลย เรียกว่าแสงไฟป้ายไฟนี่แยงตามากเลยทีเดียวนะครับเอาละฮะวันนี้นี่เรียกว่ามากันทั้งวงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Live at G ด้วยเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมเนี่ยรอดูกันอยู่เยอะเลยนะฮะทางบ้านนะครับเอาละฮะสัมภาษณ์สดกันตรงนี้เลยนะฮะถาม Tono ก่อนแล้วกันนะครับไปบวชมา
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ดีเลยครับ เพราะว่าก็ได้ไปทำสมาธิครับแล้วก็เน้นในด้านวิปัสสนากรรมฐานก็ทำให้เออเราสงบได้เยอะหลังจากที่เราทำงานหนักมาตลอดสามปีเลย พอได้บวชแล้วก็เหมือนกับ เหมือนกับได้เออ ไปเรียนรู้อีกโลกหนึ่งนั่นคือโลกของทางธรรมครับซึ่งก็ ดีครับดีมากๆดีกับชีวิตผม
อนุโมทนาค่ะอนุโมทนา
Tono ดูสุขุมนุ่มลึกมากเลยนะครับ ฝั่งนี้เหมือนฝั่งสวรรค์และฝั่งนี้นรกเลยนะครับ มาซะ
ก็รู้ตัวนี่
ฮะ
ดูดิรู้ตัวดีนะ
คุณไม่ต้องขยี้ย้ำก็ได้คุณลูกว่า
อ่ะคราวนี้มีอีกสี่ท่านมาตรงนี้เราให้แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับ
เออ
The Dust ของเรา เริ่มจากฝั่งนี้เลยละกัน
ครับสวัสดีครับผมตั้ม The Dust กองครับผม
เฮ้
ตั้มมือกลองนะฮะตั้มมือกลองด้านหลังครับ
อ่าสวัสดีครับผมอีก The Dust เล่นเบสครับ
อินเดอะ
เล่นเบสค่ะ
เบสครับ
สวัสดีครับผมคุณ The Dust เล่นกีตาร์ครับผม
ครับผม คนสุดท้ายครับ
สวัสดีครับผมซัน The Dust ครับเล่นกีตาร์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม Tono The Dust เป่าขลุ่ยครับ
เฮ้ย ไม่มี
ได้ได้ครับ
ครับผม
ว่าผมค่อนข้างเป็นห่วงเพื่อนๆครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ว่ากลัวจะเกรงเพราะเมื่อ
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาเป็นวงมาก่อนเป็นบอยแบนด์
ครับผมเฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย เอออ่ะวันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับ
เออ
เห็นแบบว่า The Dust The Dust มาตั้งนานแล้ววันนี้ชัดเจนเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเป็นที่แรกด้วยนะฮะที่เขาจะมาเล่นสดให้ดูกันในรายการนั่นเองนะ
อืม
เป็นเป็นครั้งแรกด้วยครับที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ครบหมดทุกคนครับ
ครับผม
แล้วแล้วอยากถามนิดนึงค่ะให้ใครเป็นตัวแทนตอบช่วงที่แบบ Tono เขาบวชอยู่นี่วงมีการเตรียมการอะไรยังไงบ้างไหมคะแบบเตรียมรับอะไรอย่างเงี้ยเอาดูมองกันเลิกลากเลยนะคะจุดนี้
อ่ะเอาเลยตั้ม
อ่ะคุณตั้มคุณตั้มตอบ
ก็ ก็จะเป็นทางพี่ขุนครับพี่ขุนที่จะจะจะนั่งทำเพลงแล้วก็จะส่งลิงก์ให้ทุกคนทางอีเมลอะไรเงี้ยว่าอย่างนี้ชอบไหมอย่างนี้ชอบไหมครับแล้วก็รอรอหลวงพี่ท่านสึกเสร็จก็จะรู้ว่าชอบไหมก็สุดท้ายก็อยู่ที่เขาอะครับการตัดสินใจของเขา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็สุดท้ายสุดท้ายคุณตั้มจะโยนให้เพื่อนหมดเลยนะคะจะไม่ได้เกี่ยวกับ
จริงๆ
ผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยรับผิดชอบเลยเท่าไหร่
ตัวเอง อ๋อ
จริงๆวิธีการทำงานของ The Dust เนี่ยนะครับคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่ามีวิธีการทำงานกันยังไงมันแบ่งงานกันยังไงบ้างครับ
ครับ เออเราจะทำงานในด้านของการแสดงสดครับ
อืม
คิดลายดนตรีมา
อืม
ไม่ให้เหมือนกับเอ่อต้นฉบับ
ครับ
อืม
เปลี่ยนแปลงให้มันเอ่อให้มันอยู่ในสไตล์ของเรา
อืม
นะครับแล้วตอนนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็คงจะเป็นเรื่องของเพลง
ครับ
เพลงใหม่ๆที่เข้ามาก็คือเราจะเอามาเล่นในแนวของเราครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
อย่างซิงเกิลก่อนหน้านี้ก่อนที่ Tono จะไปบวชฝากเราไว้เป็นเพลงช้า
ครับ
ที่ตอนนี้เราได้ยินกันอยู่ด้วยนะคะจะหยุดเวลาได้ไหม
ครับ ครับ
ค่ะเป็นการแบบซุ่มซ้อมกันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเปิดตัวกับซิงเกิลนี้กับ The Dust เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับคือคือเพลงแรกที่เราได้มีโอกาสทำอัลบั้มด้วยกันคือบ้านคิดถึง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ส่วนเพลงจะหยุดเวลาได้ไหมเนี่ยเป็นเพลงที่สองนะครับแล้วก็เลือกให้เป็นเอ่อให้ปล่อยปล่อยเพลงนี้มาเป็นเพลงที่สองเพราะเป็นเพลงช้าแล้วก็มีมีแฟนคลับคนหนึ่งเขาอยากฟังเพลงช้าของวงเราก็
ค่ะ อืม อืม
อืม
ค่ะ
เลยก็เลยรีบปล่อยเพลงนี้ออกมา
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของการทำงานนะคะพอเปิดตัวแบบมาทำงานร่วมกันอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
มันมีอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรต้องจูนต้องต้องคุยอะไรกันใหม่บ้างพิเศษ
เออก็เยอะนะครับเพราะไม่ไม่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับได้ได้มารู้จักกันในวันที่ออดิชั่นแล้วก็คัดเลือกตัวแล้วก็วางตัวเป็นวงขึ้นมาก็ต้องมาซ้อมด้วยกันใหม่คุยใน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
เรื่องของทัศนคติแล้วก็แนวเพลง
อืม
ครับแต่ว่าผมก็คือเจอพวกเขาแล้วก็เห็นพวกเขาซ้อมเราก็เชื่ออยู่แล้วว่า
อืม
พวกเขามีมีความสามารถ
อืม
ตัวเราเองต่างหากที่ยังใหม่
ครับ
โอ้โห
ในความในความรู้สึกนะครับ
ครับ
ครับผมครับ ครับคือบางครั้งเราก็กลัวว่าเราจะแบบกลัวว่าจะกาก
อ๋อไม่หรอกคือจริงๆก็อย่างนี้
ไม่ถึงตัวผมเอง
คือโตโน่อะ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
ครับครับผม
โต
เข้าใจ
ใช่
โน่มีความตั้งใจ
ใช่คือเรา
ที่จะพัฒนาตัวเองด้วย
ใช่เราเราเรารู้ว่าความฝันของเราคืออะไร
ครับ
อืม
เรามาจากรายการ เดอะสตาร์
ครับ
ค่ะ
แต่ทางเดินของเราเนี่ยมันไม่เหมือนคนอื่นเขาเรา
ครับ
อืม
ชอบดนตรีแนวร็อกเราอยากทำเป็นวงซึ่ง
ค่ะ
ครับ
เดอะสตาร์ไม่เคยมีใครทำเลย
ครับ
อืม
เราก็รู้ว่ามันยากแต่ว่าผมก็พยายามพยายามทำให้ได้ครับ
ค่ะ อ่ะแฟนๆปรบมือหน่อยเร็วนี่
ครับจน
ขอบคุณมากมากครับ
ผมมีความสุขในการทำดนตรีแบบนี้จนวันหนึ่งได้มาเจอพวกเขาผมเลยรู้สึกว่าผมโชคดีครับที่ได้มาเจอคนที่
ครับ
เออชอบเพลงแนวเดียวเดียวกันกับเรา
แนวเดียวกัน ครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
ทีนี้อยากรู้นะฮะขอย้อนถามกลับไปหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับวง The Dust เองเนี่ยรวมตัวกันมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็น่าจะประมาณ เกือบเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปี
แต่ว่าเป็นมือกลองนี้เพิ่งเข้ามาช่วงสองสามปีที่หลัง เพราะตอนแรกเป็นน้องผมเป็นมือกลองแล้วเขาก็ติดภารกิจเรื่องเรียนนะครับ
ครับผม ครับ เออ
จะออกไปก็เลยตัดมาเป็นกลอง
นะฮะทีนี้เจ็ดปีที่ก่อตั้งกันมาเนี่ยนะฮะเจอ Tono ตั้งแต่ตอนไหน
ก็คือจริงๆเราก็ดูเดอะสตาร์มาตอนโตโน่ประกวดด้วยเนี่ยครับแล้วก็
ครับ ครับ
หล่อไหม
เพื่อนเพื่อนคิดว่าหล่อไหมคะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ครับผม
ครับก็แต่ว่า
คุณดูแย่ๆนะครับคุณ
เขาเป็นคนอย่างนี้นะครับเวลาเวลาเวลาออกกล้องเขาเป็นคนพูดเบา
อ๋อครับผม
คนพูดเบาเป็นแบบสงบเสงี่ยมแต่ว่าถ้าถ้าหลังกล้องเป็นคนหนึ่ง
อ๋อ อีกคนหนึ่ง
ครับผม
ครับผมยังไงต่อนะครับ
อ๋อถึงไหนละ
มาเจอโตโน่
ครับ
อ๋อก็ก็จริงๆพอได้ได้รู้จักจริงๆก็โอเคครับก็ได้ได้รู้จักตอนที่ออดิชั่นโตโน่เนี่ยแหละครับ
เจอโตโน่ อ๋อ
เริ่มทำความรู้จักกัน
นะครับเอาละฮะคนอื่นฮะพอได้รู้ว่าเรามาร่วมงานกับ Tono นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกยินดีนะครับตอนแรกก็รู้สึกเป็นเกียรติ
โอ้
รู้สึกว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหัวเราะทำไมครับ
เดี๋ยว
ถ้าผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ร่วมงานกับผม
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเลยนะครับ ครับผม
ครับผมก็อย่างอย่างที่เขารู้กันนะครับว่าเขาเป็นดาวเดอะสตาร์แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นผิดกับพวกเรา เริ่มเริ่มต้นใหม่
กลายเป็นผมไปแล้วครับ
ครับผม
ครับ
เออแต่ว่าเราชอบแบบเดียวกันไง
ใช่
นะฮะคนอื่นละฮะคนอื่นละฮะเป็นไงบ้างฮะ
ผมก็รู้สึก
อีก
รู้สึกแบบ สนุกอะฮะเวลาร่วมงานกับเขาเพราะ Tono ก็เป็นคนตลกดี
ครับ
ว่าก็ ดูตัวจริงกับเอ่อที่เขาบทในละครเนี่ยมันก็ต่างกันนะครับผม
ครับ
ตัวจริงเขาดูดู relax มาก
ครับผม
ครับผม
นะฮะตั้มละฮะตั้ม
ผมเหรอครับ
ครับ
เอาไงดีพี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ครับผมก็ตามตามใจตั้มเลยตั้มอยากพูดอะไรก็พูดเลย
ก็ ก็ก็เคยเห็นพี่เขาในรายการเดอะสตาร์ครับ
อืมค่ะ
ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราแต่ด้วยด้วยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นนักดนตรีไม่ได้สนใจได้ดูไม่ค่อยได้ดูมากครับใช่ไม่ค่อยได้ดูแต่พอดูก็
รายการประกวดอ่าฮะ
ก็ ก็ดีครับพี่เขาเก่ง
ดูดูคิดนาน
พี่เขาเก่งเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะจะตั้งใจทำงานครับ
จริงๆเนี่ยต้องทำงานกันมาระยะหนึ่งต้องมีความสนิทสนมถ้าทางจะต้องแบบเมาส์กันได้บ้างอะ
ใช่ เออ
ก็
ดูดูดัดข้างหลังข้างหลังดูอยู่
ครับผม
ครับ
นะฮะ
อ่า
Tono ครับ
ฮะฮะ
ครับ
ในในวงใครเป็นคนที่ตั้งใจทำงานที่สุดครับ
น่าจะผม พูดตรงๆแล้ว The Dust เนี่ย ผมคงเป็นหัวใจของของที่นี่ครับ
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะทุกๆเรื่องนะครับเลยมาจะมาจากผม
ครับผม ครับ
ครับผม
แล้วใครไม่ตั้งใจทำงานที่สุดครับ Tono
ไม่ต้องอันนี้ไม่ยากเลย น่าจะตั้มครับ
โยนทางนู้น
ครับเพราะว่าจำได้ไหมครับที่ผมมาออกคราวที่แล้ว
ครับครับ
จริงๆเนี่ยวงเขาพร้อมแล้วที่ที่จะมาเออ
ครับผม
เหลือคนเดียวเหรอ
สัมภาษณ์ในเรื่องของเพลงจะหยุดเวลาได้ไหม
ครับ
แต่ว่าก็มือกลองติดภารกิจมาไม่ได้แล้วผมก็เลยออกคนเดียวในวันนั้น
ครับผม อ๋อ
ครับก็คงไป ตอนนั้นก็สัมวันนั้นไม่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 ครับ
ติดหญิงติดหญิง
ไม่ใช่
ไม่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 ได้ติดหญิงครับผมคือไปรู้สึกเล่นบานาน่าโบ๊ท พัทยา
มาอย่างนั้นเลยนะ
ครับผมผมก็โอเคผมผมเข้าใจว่า
ครับผม
หนักหนักมาถึง
สำคัญ ครับ
เออ เชื่อเชื่อแล้วเชื่อแล้วเขาสนิทกันจริงเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เห็นไหมเขาก็แบบว่าสนิทสนมกันมีการแบบพูดคุยหยอกล้อแสดงว่าทิศทางจากนี้ไปค่ะเราจะได้เห็น
ครับ
The Dust และ
ใช่
Tono แบบเหนียวแน่นมากขึ้น
ครับ
คือผมโชคดีมากครับโชคดีที่ได้มาเจอพวกเขาคือบางครั้งไอ้ตลกก็ตลกนะครับคือไม่ไม่อยากให้เครียดแล้วผมก็รู้ว่าเพื่อนผมเกรง
ชัดเจนมากขึ้น ค่ะ ค่ะ
บางคนก็อาจจะดูเป็นวิชาการเกินไป
อืม ค่ะอาจารย์
ครับหรือบางคนเวลาพูดมากๆหน่อยเสียงเขาก็จะหลง ครับคือแรกๆบอกให้บอกรหัสดาวน์โหลด
ฮะ ครับผม
ดอกจันหนึ่งสองสามสี่หกหกหกบอกพี่ปุ่นช่วยผมพูดหน่อย
ครับ เออ
ครับดอกจันหนึ่งสองสามสี่
เสียงหลงเลย
เราก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละคนต้องต้องค่อยๆฝึกค่อยๆค่อยๆปรับกันไปครับครับผมแต่ว่าในในเรื่องของความตั้งใจหรือว่าความฝันน่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป ครับ
เราเรามีอะไรที่คล้ายๆกันครับเมื่อก่อน
อืม
เออ
เมื่อก่อนเริ่มเล่นดนตรีแบบ ไม่ได้เงินก็เล่นขอให้ขอให้ได้เล่นเพราะมันมีความสุขมีไอดอลมีมีแบบอย่างที่ดีๆที่เราอยากเป็นเหมือนเขา
อืม ค่ะ
ครับ
อยากมีทางเดินเป็นของตัวเองมีความเชื่อในสิ่งที่เรารักนั่นคือดนตรีในแนวที่เราชอบ
ครับ ครับ
ครับแล้วพอวันหนึ่งเราได้มารวมกัน ผมก็รู้ก็รู้สึกมีความสุขโดยที่ไม่ไม่รู้หรอกนะครับว่า
ครับ
จะไปได้ถึงไหน
อืม
แต่อย่างน้อยๆตอนนี้ได้เริ่มเดินกันแล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็รู้สึกว่า ผมโชคดีที่ได้รู้จักวงนี้เพราะว่า
ครับ
พวกเขาตรงเวลามีความรับผิดชอบแล้วก็มีความจริงใจให้กันในวง
ครับ ครับ
อันนี้อันนี้ผมโชคดีแล้ว
ครับผมโหนี่คือสิ่งที่คนชื่นชอบแบบเดียวกันแนวเดียวกันเนี่ยมันรวมตัวกันนะฮะงานเลยออกมาดีขนาดนี้นะครับนอกจากผมกับลูกว่านี่นะครับจะสัมผัสได้ตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ยังมีน้องๆส่ง เอส เอ็ม เอส มาด้วยนะครับมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับฟังเพลงพี่
ใช่
Tono แล้วอยากดูละครอีกนะครับ จะหยุดเวลารัก Tono คนเดียวเล
โอ้
ย
ย
นะฮะ
ในสตูไม่ยอมอ่ะ
ดีใจจะได้เห็น Tono แล้วคิดถึงมากๆนะครับให้กำลังใจ Tono and The Dust ทั้งวงด้วยนะครับ
อ่า ให้กำลังใจนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าในวีคที่ผ่านมามีการซุ่มซ้อมกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับเพราะว่า
เรามี
อ่าครับ
ค่ะค่ะเราเรามีทีมงานแอบไปดูมาด้วยนะคะ ทราบไหมคะ
ไม่ไม่ทราบ
ช่วงช่วงไหนอะ
เอ๊ะ
จริงๆต้องเลือกเลือกเลือกช่วงที่ถูกด้วยนะครับ ครับผม
เลือกช่วงดีๆ
ครับเลือกเลือกช่วงที่
เออนี่เขารู้ว่าจะมา Live at G เนี่ยนะฮะก็ซุ่มซ้อมกันเลยทีเดียว
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งก็แน่นอนอ่ะต้องพร้อมแล้วล่ะเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเราได้ดูกันแน่นอน
อ่าถูกต้องค่ะรับรองว่าได้ชมเต็มๆที่นี่ที่แรกในจักรวาลเลยนะคะสำหรับ
นะครับ
Tono and The Dust ในการเล่นสดอ่า
ถูกต้องนะฮะโอ้โหผมดีใจมากที่เห็นพวกคุณมารวมแบบเห็นหน้าค่าตากันได้สักทีนะฮะเพราะว่าเราอยากรู้จักกันมานานแล้วแต่ละคนนะครับผมขอบคุณมากจริงที่มาร่วมรายการแต่ว่ายังไม่ไปไหนนะฮะเดี๋ยวจะมีการเล่นสดให้ดูด้วยเบรกหน้านะครับผมมองไปทางนี้เห็นอีกเหมือน
ค่ะ เหมือนอาจารย์มาก
ลักษณะเหมือน ลักษณะเหมือนอาจารย์ปอโทมาก ถึงกับจะส่งทีสิทธิ์ไปเลยทีเดียว
คือนั่งนั่งอยู่แล้วเกรงค่ะ
ครับผม ไม่ไม่แต่แซวเล่นแซวเล่นไงแซวเล่น
เออ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม แล้วน่ารักตรงนี้เขาน่ารักแบบว่าแบบสนิทกันสนิทกันน่ารักดี
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะแต่ว่าก่อนที่จะไป
อ่ะ
ดูเล่นสดกันนี่นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เรามีเพลงจากพี่เอจิรากรมาให้ดูกันก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เบรกหน้าเนี่ยเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนสดๆที่นี่แฟนคลับพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อม
พร้อมกรี๊ดดังๆสิจ๊ะ มาแรงมาแรงมาแรงอ่ะตอนนี้ไปฟังเพลงจากพี่เอจิรากรกันก่อนนะครับส่งเพลงนี้คืนมาให้ฉันทีนะครับ